นายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้คณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI จะลงมติเห็นชอบรับคดีทุจริตฮั้วโกงเลือกสวเป็นคดีพิเศษหรือไม่เพราะได้กลิ่นตุๆว่านักการเมืองเขาพยายามเกลียดเสียกันจะกลายมาเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่แต่ในฐานะที่ได้รับรู้ได้เห็นข้อมูลพยานเอกสารคลิปวิดีโอจากแหล่งต่างๆจากสื่อมวลชนสื่อโซเชียลและจากพยานบุคคลที่มีผู้มายื่นร้องมาปรึกษาที่ส่งมาให้ทั้งแบบเปิดเผยและปกปิดตัวตนด้วยเกรงความไม่ปลอดภัยหรือบางรายนำเอกสารประกอบที่ไปยื่นคำร้องเรียนร้องทุกข์ยื่นฟ้องต่อกกต.ตำรวจผู้ตรวจการแผ่นดินปปช.ศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญแต่เรื่องเงียบหายและหรือถูกยกคำร้องไปเกือบทั้งหมดแล้วก่อนที่คณะกรรมการคดีพิเศษจะลงมติรับหรือไม่รับอย่างไรขอนำคลิปวิดีโอหลักฐานการทุจริตเป็นตัวอย่างสัก2คลิปฝากให้คณะกรรมการคดีพิเศษ DSI และสื่อมวลชนได้รับพิจารณาว่าพฤติกรรมอย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่าทุจริตแล้วจะเรียกว่าสุจริตและเที่ยงธรรมตามที่กกต.ท่านอาจมองไม่เห็นได้หรือไม่ครับ โดยคลิปที่นายสมชายนำมาเผยแพร่นั้นนายสมชายได้ระบุว่าเป็นคลิปที่มีภาพอดีตสสอดีตรัฐมนตรี แจกเงินให้ผู้รับจ้างสมัครสวที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งได้แนบลิงก์ที่มีการนำเสนอผ่านสื่อว่าเป็นการประชุมฮั้วเลือกสวที่จังหวัดขอนแก่น